วัคซีนกับศีลธรรมจรรยาบรรณ โควิด-19 วัคซีน ประเทศที่ร่ำรวย หรือศีลธรรม สบายดี สวัสดีครับ อย่างที่รู้กันนะครับว่าตอนนี้ทั่วโลกเนี่ยได้ถูกฉีดวัคซีนไปเนี่ยแต่ละประเทศเนี่ยที่ได้กันเนี่ยก็ได้ค่อนข้างที่จะเยอะพอสมควร แต่อีก 130 ประเทศเนี่ยยังไม่ได้วัคซีนเลย ผู้อำนวยการใหญ่องค์การอนามัยโลกนะครับ WHO เนี่ยได้ออกมาบอกว่าการเข้าถึงวัคซีนเนี่ยมันไม่เท่าเทียมกัน เพราะฉะนั้นให้เกิดการเรียกร้องกับประเทศต่างๆ ที่มีอำนาจ ที่เป็นประเทศที่ร่ำรวย เป็นประเทศที่พัฒนาแล้วเนี่ยได้วัคซีนค่อนข้างเยอะ แต่ประเทศต่างๆ หรือประเทศที่ยากจนเนี่ยยังไม่สามารถเข้าถึงวัคซีนเลย ได้ออกมาบอกให้กับบริษัทต่างๆเนี่ยได้เผยแพร่ข้อมูลนะครับ ตรงไปตรงมาเกี่ยวกับเรื่องการผลิต วันที่จัดส่งแล้วก็ราคา ทำไมถึงได้เกิดองค์กรโควัคเนี่ยขึ้นมานะครับ ก็เพราะว่า มันเหมือนประมาณว่าตอนนี้แต่ละประเทศทั่วโลกมีอำนาจ มีความร่ำรวย มีเงินเนี่ยแตกต่างกัน เพราะฉะนั้นเขาเห็นเลยครับว่า ถ้าเกิดมีโรคร้ายเกิดขึ้น แล้ววัคซีนได้ถูกผลิตเกิดขึ้นเนี่ยใครจะเข้าถึงได้ก่อน และประเทศที่ยากจนเนี่ยก็ไม่สามารถที่จะเข้าถึงได้ เพราะฉะนั้นโลกใบนี้ใครจะรอดหรือใครจะไม่รอดเนี่ยไม่ได้นะฮะมันต้องเท่าเทียมกัน ก็เพราะว่ามันเกิดการเดินทางถึงหากันนะฮะ ก็อย่างเช่นตอนนี้มีโควิดสายพันธุ์ใหม่อยู่ที่แอฟริกาใต้ ซึ่งมันค่อนข้างที่จะติดง่ายขึ้น แล้วมันก็เดินทางแล้วมันก็ระบาดไปในประเทศต่างๆ คุณจะทิ้งประเทศใดประเทศหนึ่งให้ตกแล้วก็ไม่ได้ใช้วัคซีนเนี่ยเป็นไปไม่ได้นะประเทศนั้นๆเนี่ยที่ได้เยอะกับประเทศนั้นๆที่ได้น้อยเนี่ยมันก็มีผลเกี่ยวกับว่ามีผู้ติดเชื้อเยอะขนาดไหน และจำเป็นมากขนาดไหนนั่นคือศีลธรรมในสิ่งที่เขาจะต้องได้ก่อนนะฮะลองหันมาดูไทยกับลาวนะวิธีการ2ประเทศเนี่ยก็ไม่เหมือนกัน ประชากรไม่เหมือนกัน พื้นที่ไม่เหมือนกัน วิธีการจัดการเลยไม่เหมือนกัน จะมาบอกว่าลาวได้เท่านี้ไทยได้เท่านี้เนี่ยทำไมถึงได้น้อยกว่ากันทำไมถึงได้เยอะกว่ากัน อันนี้ก็วัดผลไม่ได้ครับ ก็เพราะว่าประชากรของประเทศลาวเนี่ยมีอยู่ 7 ล้านคนกับพื้นที่เล็กกว่าไทยประมาณครึ่งหนึ่ง แต่ไทยเนี่ยใหญ่กว่าลาวประมาณเท่าเดียวเอง แต่มีประชากร ถึง 70 ล้านคนคือ 10 เท่าการได้วัคซีนของแต่ละประเทศเนี่ยต่างกัน อย่างเช่นถ้าของลาวเนี่ย 7 ล้านคนใน 10% ของลาวที่ 7 ล้านคน ก็จะต้องได้วัคซีนประมาณ 700,000 คน แต่ถ้าเกิดว่าเป็นของไทยเนี่ย 70 ล้านคนใน 10% ของ 70 ล้านคนเนี่ยต้องได้วัคซีนประมาณ 7 ล้านคน เพราะฉะนั้น 7 ล้านกับ 700,000 มีปริมาณที่เท่ากันครับ และขณะเดียวกันวิธีการจัดการของแต่ละประเทศเนี่ยแตกต่างกัน ขึ้นอยู่กับภูมิภาค ขึ้นอยู่กับวิถีการใช้ชีวิตด้วยครับ จะเห็นว่าทำไมลาวถึงได้เข้มงวดมากๆ เดี๋ยวปิด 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 มีมาตรการ ค่อนข้างที่จะเยอะมากๆเลยเป็นข้อๆเลย ขณะเดียวกันทำไมไทยถึงได้เปิด ทำไมไทยถึงได้ รู้สึกผ่อนผัน ทำไมไม่เข้มงวดเหมือนอย่างที่ลาว สองวิธีการเนี่ยดีด้วยกันทั้งคู่นะครับ เพราะว่าแต่ละประเทศเนี่ยเขาต้องนำใช้ในประเทศนั้นๆ ยกตัวอย่างอย่างเช่นลาวครับ สปป.ลาวเองเนี่ยเป็นพื้นที่เนี่ยรู้ไหมครับว่า 2 ใน 3 ของประเทศลาวเนี่ยเป็นภูเขาสูง เป็นที่ราบสูง เพราะฉะนั้นเนี่ยการเดินทางเนี่ยจะค่อนข้างที่จะไกลมากๆ ผมเคยเดินทางจากเชียงขวางมาเวียงจันทน์นะครับ เป็นถนนที่ดีนะครับ คล้ายๆแม่ฮ่องสอนเลยครับ ประมาณพันกว่าโค้งเลยครับ เพราะว่าต้องอ้อมเขาขึ้นไปมาเนี่ยประมาณแค่ 400 กิโลเมตรนะครับ แต่ต้องใช้เวลาประมาณ 9 ชั่วโมง ไม่ได้เป็นทางยากลำบากครับ แต่มันเป็นการวิธีการเดินทางแบบขึ้นเขาและลงเขา แต่ถ้าเกิดของไทยเนี่ย 400 กิโลเมตร ใช้เวลาประมาณ 2 ชั่วโมงฮะ เพราะว่าประเทศไทยเป็นที่ราบ เพราะฉะนั้นเลยวิ่งตรงได้ เห็นไหมครับว่าวิธีการจัดการเนี่ยก็จะต่างกัน ถ้าเกิดลาวติดเชื้อขึ้นมาเนี่ย การเดินทางจะลำบากมากๆครับ ประชากรของลาวเนี่ยจะอยู่พื้นที่ต่างๆ จะอยู่บนเขา จะอยู่บนที่ราบสูง เขาไม่ได้เรียกว่าอยู่บนเขานะครับ เขาเรียกว่าอยู่บนที่ราบสูง ก็เพราะว่าทั้งจังหวัด เกือบทั้ง 40-50% ของจังหวัดหรือของแขวงเนี่ยอยู่บนที่ราบสูง เพราะฉะนั้นเนี่ยการเดินทางจะค่อนข้างยาก แล้ววิธีการจัดการก็เลยยาก เขาก็เลยป้องกันเอาไว้ก่อน ถ้าเกิดติดอะไรขึ้นมาเนี่ยวิธีการจัดการในแต่ละที่จะค่อนข้างยาก แต่ในส่วนของไทยเนี่ยจะเป็นจังหวัดเป็นที่ราบ ในการคุมเขต ในการทำรั้ว ในการป้องกันเนี่ยก็จะค่อนข้างที่จะง่ายกว่า แต่ถ้าเกิดเป็นของลาวเนี่ยในการทำรั้ว ในการทำปิดแขวงปิดเมืองเนี่ยก็จะค่อนข้างยากกว่า เพราะฉะนั้นเขาก็เลยเข้มงวดกว่า จะเอามาใช้แล้วมาเปรียบเทียบกันเนี่ยไม่ได้นะฮะ วันนี้ผมก็จะมาบอกนะครับว่าประเทศไหนเนี่ยได้วัคซีนเยอะที่สุดและรวดเร็วที่สุด แต่ขณะเดียวกันมันต้องเปรียบเทียบด้วยนะครับว่าประเทศนั้นๆเนี่ย เขาติดเชื้อเยอะเหมือนกัน ก่อนจะไปดูว่าประเทศไหนเนี่ยได้วัคซีนเยอะที่สุดนะครับ ตอนนี้มาดูกันว่า 10 อันดับของประเทศที่ติดเชื้อเยอะที่สุดละกัน อันดับหนึ่งแน่นอนครับสหรัฐอเมริกาครับ ตอนนี้มีสะสมไปถึง 29 ล้านคนแล้วนะครับ แล้วก็เสียชีวิตถึง 500,000 คน มีประชากรที่เยอะ ติดเยอะ แล้วก็เสียชีวิตเยอะ อินเดียครับ อินเดียมีผู้ติดเชื้ออยู่ถึงต้อง 10 ล้านคนเนี่ย เสียชีวิตไปแล้วต้องแสนคนนะฮะ อันดับ 3 คือบราซิล รัสเซียนะครับ แล้วก็สหราชอาณาจักรนะฮะ UK เป็นอันดับ 5 ฮะ แล้วก็ฝรั่งเศสนะครับ อันดับ 7 คือสเปน อันดับ 8 คืออิตาลี อันดับ 9 คือตุรกี แล้วก็อันดับ 10 คือเยอรมนีนะฮะ ติดเชื้อไปถึง 2 ล้านกว่าคน แล้วก็เสียชีวิตไปถึง 60,000 กว่าคนนะฮะ คือเราจะมาดูกันว่า 10 ประเทศนะครับ ที่ ได้รับวัคซีนไปแล้วเนี่ยนับเป็นอัตราส่วนระหว่าง100คนนะครับ100คนเนี่ยได้กี่คน ตอนนี้นะครับอันดับหนึ่งก็คืออิสราเอลครับ อิสราเอลถ้าเกิดในประชากร100คนเนี่ยเขาฉีดไปแล้ว 74 คนครับ เยอะมากๆเลยนะฮะ 74 คนหมายความว่าเกิน 70% ไปแล้วเนี่ยประเทศเขาก็จะมีภูมิคุ้มกันหมู่ครับจำนวนคนที่ฉีดวัคซีนเนี่ย 70% แล้วเนี่ยก็จะทำให้เชื้อน้อยลง ผู้ติดเชื้อก็จะมีภาวะการแทรกซ้อนหรืออันตรายเนี่ยลดลง และขณะเดียวกันเวลามันไม่มีเชื้ออีก 30% ที่เหลือเนี่ย ก็ไม่มีเชื้อ เพราะไม่มีเชื้อไปให้ระบาดนะครับ แต่ถ้าเกิดคนที่ฉีดในประเทศนั้นๆมีเพียงแค่ 10% ประชากรในประเทศนั้นๆมี 90% หมายความว่า 10% ไม่ได้ช่วยครับ ที่จะทำให้มันหยุดเชื้อในการระบาดนั้นๆนะฮะอันดับ 2 คือ UAE นะครับ มี คนฉีดไปแล้วถึง 51% นะครับ ใน100คนฉีดไปแล้วถึง 51 คนด้วยกัน UAE ก็คือประเทศอาหรับนะครับ อันดับ 3 คือ UK ครับ สหราชอาณาจักรนะครับ ฉีดไปแล้ว 23% ครับ ใน100คนฉีดไปแล้ว 23% UK ก็ติดเยอะนะฮะ ถ้า UK เนี่ยสหราชอาณาจักรเนี่ยอยู่ในอันดับ 5 นะฮะ ก็ ฉีดไปแล้วเป็นอันดับ 3 นะครับ อันดับ 4 คือสหรัฐอเมริกานะครับ USA ฉีดไปแล้วใน100คนฉีดไปแล้ว 16 คนนะครับ แต่สหรัฐเนี่ยก็คือเขาจำเป็นต้องได้วัคซีนครับ เพราะเป็นอันดับแรกเลยที่มีผู้ติดเชื้อค่อนข้างเยอะ และตอนนี้เนี่ยก็พยายามที่จะฉีดแบบอย่างรวดเร็วมากๆ เพื่อที่จะให้ทุกคนได้อย่างรวดเร็ว แต่ติดปัญหาเรื่องภาวะอากาศทางด้านเท็กซัสเราก็ทราบกันอยู่ว่าตอนนี้เกิดพายุหิมะ และการเดินทางเนี่ยค่อนข้างลำบาก ก็เลยทำให้เกิดการสะดุดในการฉีดวัคซีนไปบ้างนะฮะ แล้วก็มาดูของรัสเซียกับจีนนะครับ รัสเซียกับจีนเนี่ยเป็นผู้ผลิตวัคซีนเลยนะครับ ซึ่งค่อนข้างเนื้อหอมมากๆเลย รัสเซียเนี่ย ติดเชื้อเป็นอันดับ 4 เลยนะครับ แต่รัสเซียเนี่ยได้ถูกฉีดไปเพียงแค่ 2.6% เองครับ อยู่ในอันดับที่ 13 หรือ 14 เลยครับ ซึ่งน้อยกว่าจีน จีนฉีดไปเพียงแค่ 2.8 เองครับ ทั้งที่เป็นผู้ผลิต อันนี้ข้อมูลนี้มันอาจจะบ่งบอกอะไรบางอย่างก็ได้นะครับ ว่าจริงๆแล้วรัสเซียเนี่ยมีผู้ติดเชื้อค่อนข้างสูงเลย อยู่ในอันดับ 4 แต่ถูกฉีดไปให้กับคนในประเทศของเขาเองเนี่ยอยู่ในอันดับที่ 14 หรือ 15 เลย นั่นคือ 2.6 ใน100คนถูกฉีดเพียงแค่ 2.6 คนเองครับ นะฮะแต่เราก็ได้ข่าวของรัสเซียเนี่ยก็นำวัคซีนเนี่ยไปแจกจ่ายให้กับประเทศต่างๆนะครับ นั่นแหละฮะมันคือสิ่งที่บอกว่าโลกนี้มันก็ต้องการแบ่งปัน นะครับ แล้วองค์การอนามัยโลกเองก็ออกมาบอกนะครับว่าเราจะต้องมีศีลธรรมจรรยา แล้วก็ให้ทุกประเทศเนี่ยเข้าถึงวัคซีนได้อย่างเท่าเทียมกัน แล้วองค์การอนามัยโลกก็ออกมาประกาศออกมานะครับ ก็คือว่าเขาสัญญาว่า เขาจะเอาวัคซีนเนี่ยส่งต่อให้กับทุกประเทศที่เป็นสมาชิกของ COVAX เนี่ยให้ได้ภายในวันที่ 7 เมษายนครับ เพราะว่าวันนั้นเป็นวันอนามัยโลกครับ และนี่แหละครับเหตุการณ์อย่างนี้แหละครับ มันได้วัดผลออกมาว่า มันไม่ใช่เพียงแค่ประเทศนั้นจะมีอำนาจแล้วก็มีความร่ำรวยเสมอไป แต่มันวัดผลถึงเรื่องที่ว่าประเทศร่ำรวยนั้นน่ะจะใจดีและมีคุณธรรม แล้วก็แบ่งปันวัคซีนให้กับประเทศอื่นๆด้วยหรือเปล่า มันเป็นเหตุการณ์ที่ มันสามารถสะท้อนอะไรบางอย่างออกมาได้เลยครับ ช่วงเวลาที่ยากลำบากในเวลาที่โลกวิกฤตเนี่ย มันจะเกิดการสามัคคีกัน และเกิดการแบ่งปันกัน เอื้ออาทรกัน คนคนหนึ่งจะรอดไม่ได้ อีกคนคนหนึ่งจะไม่รอดไม่ได้ เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าคนคนหนึ่งไม่รอดเนี่ยมันก็ทำให้เชื้อโรคเนี่ยระบาด จะทำให้คนที่รวย จะทำให้คนที่มีอำนาจขนาดไหนเนี่ยก็เสียชีวิตได้เหมือนกัน เนี่ยแหละครับ มันก็คงกลับมาสู่ระบบพื้นฐานของจิตใจคน ยิ่งยากลำบากแค่ไหน ยิ่งมีความทุกข์มากแค่ไหน เราต้องช่วยเหลือกัน ปลอบประโลมซึ่งกันและกันนะครับ ตอนนี้ด่านยังปิดยังเดินทางกันไม่ได้ ขอให้เรามั่นคงและเรามั่นใจนะครับ ถึงจะอยู่ตัวไกลกัน แต่ใจเราต้องแนบชิดสนิทกันมากกว่าเดิมนะครับ แล้วก็เราจะผ่านช่วงนี้ไปด้วยกัน รับวัคซีนไปด้วยกัน แล้วก็ออกเดินทางแล้วกลับไปมาหาสู่กัน มันอาจจะไม่เหมือนเดิมครับ แต่อย่างน้อยมันก็ต้องดีขึ้นกว่าตอนนี้นะฮะ คราวหน้าถ้าเรามีบทความอะไรดีๆ เราจะมาแบ่งปันกันนะครับ กับช่อง THAI LAO together ไปไทยมาลาว ไปไหนไปกัน ไทยลาวไปด้วยกัน สบายดี สวัสดีครับ